ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent the North นะครับผมวันนี้ผมจะมา ปาท่านผู้ชมมาดูบ้านนะครับ บ้านเดี่ยวนะครับ วันนี้มาปาท่านผู้ชมมาดูบ้านเดี่ยวสร้างใหม่นะครับเนาะ บ้านเดี่ยวหลังนี้เพิ่งสร้างเสร็จนะครับผม ตรงหน้าท่านผู้ชมนะครับ บ้านเดี่ยว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ พื้นที่ หกสิบห้า ตารางวานะครับผม พิกัดก็อยู่ บ้านนางแล ตำบลนางแล อำเภอเมืองเนาะ จังหวัดเชียงรายนะครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับ ถนนคอนกรีตนี่ กว้าง ห้า เมตรนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เป็นบ้าน ที่ว่าสร้างสร้างขายนะครับบ่มีค่าส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูภายใน บริเวณรอบๆบ้านกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆบ้านครับ จอดรถยนต์ใน ได้หนึ่งกันเนาะ แล้วก็รถเครื่องนี่ก็ได้หลายกันเลยนะครับ มีลงลงลงรถ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีสนาม หญ้าอยู่หน้าบ้านนะครับนี่ครับ เป็นบ้านใหม่ซิงๆเลย ด้านนี่ก็ด้านข้างนะครับ สะอาดสะอ้านงามตา สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ พิกัดบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านนางแลตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนาะ ซึ่งบริเวณใกล้เคียงกับใกล้ถนนพหลโยธินเพียง ห้าร้อย เมตรต่ออันนะครับ ใกล้โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาลัยแม่ฟ้าหลวง สอง กิโลเมตรเนาะ ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายเพียง สาม กิโลเมตร ใกล้หมอแม่ฟ้าหลวงนะครับ สามจุดห้า กิโลเมตร ใกล้หมอราชภัฏเพียง ห้า กิโลเมตร แล้วก็ใกล้บิ๊กซีบ้านดู หก กิโลเมตร แล้วก็ใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวงก็เพียง เจ็ด กิโลเมตรต่ออันเนาะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้เนาะ อ่าซึ่งถือว่า พิกัด ที่ตั้งนี่ใกล้ทุกอย่างเนาะครับ อาหารการกินนี่ก็บ่ต้องห่วงเนาะใกล้หมดนะครับตะลงตลาดเนาะครับเซเว่นเซเว่นมีหมดนะครับปั๊มน้ำมงน้ำมันเนาะ ใกล้หมดนะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมออกจากบ้านหลังนี้ไปยังถนนพหลโยธินเนาะว่าใกล้ไกลเพียงใดนะครับ นี่ก็ เป็นบริเวณเสาบ้านนะครับระเบียงบ้านเนาะ อ่านี่ก็ เอาไว้นั่งชิวนั่งกินหมูกินหมูกระทะยามเย็นก็ได้นะครับ บริเวณเสา อ่าเสาบ้านไงเปิดก็ ตกแต่งด้วยหินเคาะนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างเนาะ ด้านข้างของบ้านนะครับ เหลือเพียงหลังเดียวต่ออันนะครับสำหรับโครงการนี้ เป็นบ้านโครงการแต่โครงการแต่บ่มีค่าส่วนกลางนะครับ ถ้าซื้อไปก็เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านเนาะ ครับ ข้อดีก็บ่มีค่าส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นเนาะ และอีกครั้งของแจกของแถมนี่จุใจเลยทีเดียวนะครับผม อ่าก็ถ้าของแอของแถมก็ อ่า มี อ่า สิบห้ารายการเลยทีเดียวนะครับฟรีกาโอนนะครับเนาะมิเตอร์ไฟฟ้ามิเตอร์ประปาถังเก็บน้ำ หนึ่งพัน ลิตรเนาะปั๊มน้ำสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเครื่องทำน้ำอุ่น สี่พันห้าร้อย วัตต์สองตัวนะครับพร้อมฝักบัวชาวเวอร์นะครับ และที่สำคัญมีเครื่องปรับอากาศ ติดให้เลยนะครับ สามตัวสามห้องนอนเลยนะครับมุ้งลวดรอบบ้านพัดลมดูดอากาศ ในห้องน้ำสองตัวปลูกหญ้ารอบบ้านและปลูกต้นไม้เนาะเคาน์เตอร์ครัวพร้อมซิงค์สองหลุมเตาแก๊สพร้อมหูดดูดควันเนาะหลังคาติดตั้งฉนวนกันความร้อนติดตั้งระบบกำจัดปลวก โครงสร้าง ป้องกันแผ่นดินไหวด้วยนะครับ นี่เราก็จะมาชมภายในตัวบ้านเนาะ เปิดประตูบ้านออกมาก็อันนี้ก็จะเป็นโถงบ้านนะครับ บ้านใหม่นี่มันตึงเหมาะเนาะ ไล่ติตินะครับ พร้อมขนคว้าเข้าอยู่นะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนาะ แค่มีมุ้งหมอนก็นอนได้แล้วครับผม มุ้งหมอนก็ เฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียงนี่ก็ซื้อเข้ามาเองนะครับเนาะส่วนส่วนใหญ่ปกแหมทั้งหมดละนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณโถงบ้านนะครับกว้างขวางเลยทีเดียวสำหรับนี่ก็ถ้าซื้อไปแล้วก็ สามารถซื้อโซฟงโซฟาเนาะมานั่งนี่แล้วก็ติดทีวีนี่ อ่าเป็น อ่าเป็นตี ตีพอหนังพอการ์ตูนได้นะครับ เนี่ยเข้าไปกะ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องเล็กเนาะครับเนาะ ห้องเล็กกะ ห้องเล็กสุดกะขนาดนี้กะสามคูณสามเมตรนะครับ นี่สำหรับห้องห้องเล็กนะครับเนาะ เอาไว้เก็บครัวเก็บของก็ได้ครับห้องห้องนี้นะครับห้องที่สามนี่ก็ได้ว่าได้นะครับ แต่ ห้องหลักนี่ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นห้องหลักนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำรวม แล้วก็จะเขาก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้ฟรีนะครับ สุขภัณฑ์นี่ก็ใจของอย่างดีนะครับใจของคอตโตนะครับ ชักโครงชักโครกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเขาบริการยื่นสินเชื่อให้ฟรีนะครับดีลกับธนาคารให้ฟรีเลยนะครับลูกค้าก็บ่ต้องวิ่งเอกสารให้ ให้ ให้เหนื่อยเนาะครับเนาะต่างเขาก็ รับดีลเช็คเครดิตก่อน ก่อนที่จะยื่นกู้ได้นะครับผมเขาก็บ่ต้องเสียเวลาเนาะเพราะว่าเครดิตเขา จะผ่านหรือบ่ผ่านเนาะครับเนาะดีกว่าไปยื่นเอกสารนำบ่ผ่านเนาะต่างเขาก็มีบริการเช็คเครดิตก่อนกู้เนาะ ครับนี่ก็เป็นทางบริการของเขานะครับดูแลจนถึง วันตรวจรับบ้านเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนนะครับ ห้องนอนหลักนะครับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับในเคียง ปรับอากาศหนึ่งตัวครับ ในห้องนี้ ก็คือแถมแถมทั้งหมดเลยนะครับสาม สามห้องนอนนะครับมีเคียงปรับอากาศทั้งหมดเลยนะครับ ขนาดห้องนี้ก็ประมาณสี่คูณสี่เมตรนะครับห้องห้องห้องใหญ่เลยทีเดียวนะครับ กะมากะซื้อโต๊ะตู้เตียง มาใส่ได้เนาะ ครับ นี่ก็ หน้าต่างกระจกนะครับดูแล้ว มีความรู้สึกโปร่งโล่งสบายเนาะบ่อึดอัดแต่อย่างใดนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำก็ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ด้านล่างก็ เป็นกระเบื้องแกรนิโตนะครับแล้วก็ บุผนังด้วยกระเบื้องเนาะครับเนาะลายหินอ่อนก็ว่าได้นะครับผมจนไปถึงฝ้าเพดานเลยนะครับ นี่ก็จะมีตีวางคงวางของวางสบู่นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสามารถ นัดดูนัดชมได้นะครับบ้านหลังนี้โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์ กับ อี เค เค พี โอ เอ็น จี สองห้าสองเก้า เนาะครับ อยากนัดชมบ้านนัดชมสถานที่ก็เอิ้นมาได้เนาะครับเนาะหรือคอมเมนต์มาได้นะครับตักไลน์ก็ได้นะครับผมหรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณอีกห้องหนึ่งนะครับผม อีกห้องหนึ่งห้องนี้ก็กว้างขวางเลยนะครับอ่ากะ อ่าลดมาจาก อ่าห้องลักลงมาน้อยนะครับขนาดกับประมาณสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับสำหรับห้องนี้นะครับ อ่าลืมบอกราคาไปนะครับบ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนนะครับผม สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนเนาะ ครับสำหรับบ้านใหม่สิงๆนะครับ นี่เป็นก็แยกโซนแยกโซนแยกห้องนี่เป็นสัดเป็นส่วนจัดดีนะครับ ห้องนอนคือห้องนอนห้องน้ำคือห้องน้ำห้องครัวคือห้องครัว อู้จะได้กันนะครับเนาะ นะครับผม ห้องครัวนี่ก็กว้างขวางนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะมันจะจุ่มๆกันนะครับเนาะจุ่มๆกันเป็นห้องนะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณห้องครัวนะครับห้องครัวก็ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับอ่าเปิ่นก็มีเตาแก๊สมีหูดดูดควันให้เนาะ มี อ่า ซิ่งให้นะครับซิ่งสองหลุมนะครับ นี่ก็หูดดูดควันนะครับ สำหรับเนี่ยกงเนี่ยกินนะครับเนาะ ปิดประตูมิดชิดนะครับ กินก็จะไปได้เข้าในห้องนอนนะครับ หลับปงหลับป๋าตำน้ำพริกนี่สะใจเลยทีเดียวนะครับ อ่าไม่ต้องกลัวเนาะ นะครับ นี่เปิดออกไปก็จะเป็นบริเวณด้านหลังบ้านเลยทีเดียวนะเดียวนะครับนี่นะครับ ด้านหลังนี่ก็จะติดถุงน้านะครับติดถุงน้านะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณถุงน้าด้านหลังนี่นะครับ ย้ำนะครับบ้านหลังนี้บ่มีค่าส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นเนาะ ครับซื้อแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนะครับ น้ำไฟพร้อมนะครับ ในราคา สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนอ่าเรายังขายขายต่ำกว่าราคาประเมินนะครับผม อ่า ก็คือกู้อ่ายื่นกู้ไปแล้วก็ยังมีเงินเหลือให้ท่านผู้ชมได้ไปตกไปแต่งเนาะครับเนาะไปซื้อเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์นะครับเข้าบ้านได้นะครับ แล้วก็เราบริการ อ่ายื่นสินเชื่อให้ฟรีนะครับ นะครับ พื้นที่ก็หกสิบห้าตารางวาเยอะเลยทีเดียวนะครับ จะอยู่เป็นครอบครัวอยู่เดียวก็ได้นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมอ่าออกจากบ้านหลังนี้ไปยังถนนพหลโยธินเลยนะครับไกลๆเพียงใดนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านติดบ้านนะครับบ้านของเจ้าบ้านน้ำพองนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า อ่า ถนนนี่กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับรถสวนได้ รถสวนได้ รถสวนกันได้เนาะครับ นะครับ แล้วก็พิกัดที่ตั้งนี่มันก็ใกล้โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับเนาะใกล้มหาลัยแม่ฟ้าหลวงด้วยนะครับอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับผม อยู่ตำบลใกล้ๆกันเนี่ยแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายใกล้บ้านดูบิ๊กซีอย่างนี้ครับใกล้หมด ครับ อาหารการกินก็ไม่ต้องอู้หุงนะครับและอีกที่สำคัญคือน้ำบ่ท่วมนะครับบริเวณนี้น้ำบ่ท่วมรับรองได้เนาะ น้ำบ่เคยท่วม นะครับถ้าตั้งหน้านี่ก็จะหันว่าจะออกถนนถนนพหลโยธินแล้วนะครับด้านหน้านี่นะครับ ไกลกว่าครับท่านผู้ชมจากถนนพหลโยธินกับเพียง ห้าร้อยเมตรต่ออันนะครับจากที่บ้านมาถึงถนนหลักนะครับ ถ้าขวามือเนี่ยเขาก็จะไป โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มฟลหรือมหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ กับเพียงสามกิโลเมตรต่ออันเนาะแล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายมือเนี่ยครับตามที่ผมไปเนี่ยก็จะเข้า เข้าทางบ้านดูครับบ้านดู โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายโลตัสน้อยนะครับหมอ มหาลัยราชภัฏเชียงราย แล้วก็สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับผมถ้าไปตังนี่นะครับ แล้วก็จะไปตังมฟลก็ได้แม่ฟ้าหลวงก็ได้นะครับมัน เข้าได้หลายตังนะครับมีใบพัดทะลุกันหมดนะครับนะครับจะหันว่ามีโป้งมีปั๊มนะครับ ปั๊มนี่ก็มี เค เอฟ เค เอฟ ซี นะครับ สะดวกสบายนะครับขวามือนี่ก็จะเป็นสมบัติทัวร์นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นพิกัดนะครับใน อ่า Google Map นะครับที่ว่าเราออกจากถนนจากบ้านมาถึงถนนพหลโยธินเพียง ห้าร้อย เมตรต่ออันนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ อ่าบ่มีหยังนักนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ตักคอมเมนต์หรือ อ่า ไลน์ ไอ ดี หรือโทรสอบถามก็ได้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้ครับบ้านใหม่ซิงซิงบ้านมือหนึ่งเนาะบ่มีค่าส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นเนาะ อ่าจะนัดดูนัดชมบ้านหลังนี้ก็โทรมาหาผมได้นะครับ ขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเต่าอี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ